สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีด อีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นมีดพับ ยี่ห้อ sanrenmu นะครับ sanrenmu นี่เป็นมีดพับที่ บริษัท sanrenmu ก่อตั้งมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดเก้าเลยนะครับ แต่ก่อน เขาก็ผลิตมีดครัวอะไรพวกนี้นะครับ พอพักหลังๆมา บริษัทเริ่มมีเทคโนโลยีดีๆเข้ามา ก็เลยมาทำมีดพับ ดีมากนะครับ ต่อให้เป็น Made in China แต่ก็เป็น Made in China แบบ China แท้ครับ ดีมากๆเลย อันนี้เป็น sanrenmu ชื่อรุ่นมันยาวมากเลยครับ ผมจำไม่ได้เลย ชื่อรุ่นมันเป็น sanrenmu เจ็ดศูนย์แปดเก้า แอล ยู วาย ขีด เอส ดี ดับเบิลยู สอง นี่นะครับ ชื่อรุ่นมันยาว ยาวมาก มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดของ ดีไซเนอร์นะครับ นี่นี่มันจะมี เนี่ยต้องกางใบออกนะครับ เห็นไหม Windrunner Design นะครับ นี่เป็นยี่ห้อรุ่น ยี่ห้อก็อยู่ฝั่งนี้ เป็นรูปตัว อาร์ ตัวใหญ่นะครับ sanrenmu อันนี้ นี่นะครับ ดีมากเลยนะครับ sanrenmu อันนี้เป็น เล่มเล็กนะครับ มันจะมีรุ่น รุ่นแบบนี้นะครับ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ ที่เป็นตัวใหญ่กว่านี้ อันนี้ สลับคลิปเหน็บไม่ได้ คลิปเหน็บมันจะ ชี้ลง มีดจะชี้ลงอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถกลับด้านได้ มันจะมีอีกรุ่นใหญ่ที่มันสามารถ สลับคลิปเหน็บได้ครับ มาอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ครับ อันนี้ดีมากเลย ดีมาก ผมเป็นมีดที่ผมใช้งานจริงๆนะครับ ดูจากร่องรอยผมห้อยไว้ พลาสติกก็นี้ เออซ่อนด้ามนี่ก็แข็งมากเลยนะครับ เป็นมีดที่ผมใช้งานมานานมาก ดูสภาพใช้งาน ผม ลับคมมาหลายรอบมากแล้ว นะครับ ใบมีดเป็น สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับ แซนวิช เป็นเหล็กทางสวีเดน ตัวนี้เป็น ทำสี Black Wash มานะครับ สวยมากเลยครับ ถูกใจผมมากเลย แต่ผมติอยู่ นิดเดียวนะครับ คลิป คลิปมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ มีด sanrenmu ส่วนใหญ่นะครับ sanrenmu จะทำมีด เล็กๆนะครับ สามนิ้วบ้าง สี่นิ้วบ้าง ไม่เกินสี่นิ้วประมาณนั้นนะครับ สองสามนิ้ว แล้ว เกือบทุกเล่มคลิปมันจะอยู่ฝั่งนี้ มัน ไม่ตอบโจทย์เวลาเรา ใส่กระเป๋านะครับ มันจะหนีบเวลาเรา ใส่กระเป๋ามันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาเราล้วงอย่างเงี้ย เผื่อ วันไหนวันหนึ่งมีดมันกางออกมาอยู่อย่างนี้ครับ เรามีโอกาสโดนบาดได้ นะครับ ผมจะชอบมีดที่ คลิปมันจะอยู่ฝั่งนี้ซะมากกว่า ผมเป็นคนถนัดขวานะครับ เล่มนี้ดีมากเลย ผมใช้แบบ หนักหน่วงมากเลย ใช้แบบจริงๆจังๆเลยนะครับ ใช้ดูสภาพ ฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ ใบก็จะมีเห็นรอยบินอยู่หน่อยๆนะครับ ดีนะครับ แนะนำมากเลย อันนี้เป็นรุ่นที่เล็กลงมานะครับ เล็กสุดแล้ว ใน เขาเรียกอะไรในรุ่นของมันนะครับ ในรุ่นของมันจะมีตรงนี้ อันนี้เป็นลายตุ่มๆลายหลุม ถ้าเป็นมันจะมีหลายลายนะครับ บางลายมันจะเป็น ลายไฟก็มี แต่ผมเอาลายนี้ แล้วก็อีกรุ่นใหญ่ๆที่ออกมาใหม่ สวยมากเลย แบบนี้เป๊ะเลยครับ แต่มันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็เข้ามือมาก